มา มาเจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้กินตำส้มกับผักละหันในติ๊กต็อกเปิดกินกันเนาะเฮาลองพอก่อนว่ามันล้ำก่อน ส้มตำนี่ตำเองนะเจ้า น้ำห้ากับแปงคนเดียวนะเจ้า อืมเหมาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องคนใดบอกเคยลองไปกินลองไปกินได้เลยนะเจ้า อันนี้แนะนำว่า อร่อย ใจมืออยู่ต้องหญิงล่างมือละ แซลมอน กินคนเดียวแต่มาให้ แซลมอนก็นี่กะเหมาะ ขาดมาได้ <coughs> น้องนางบ้านนาเขียดทอดถ้าภาษาเขมรเขมรนี่ อย่างก็หิ้ง มันก็หน่อย
เจ็บ
แก็บเออ ดับเผ็ดสักหน่อย ของมันเผ็ด ต้องเอาของเย็นดับ มาเจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินด้วยกันหม้อขนาด